ป่าเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติไม่ได้บอกให้เราคิดเพ้อเจ้อ ฟุ้งซ่าน แต่มนุษย์ไม่ได้ทำตามหน้าที่ตามธรรมชาติ คิดเก่ง คิดชอบ คิดไร้สาระ คิดเอาแต่ใจ ไม่รู้จักจบ ธรรมะจากพระคุณเจ้า หลวงพ่อเกษม เขมโก สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอนำเรื่องราวประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้า หลวงพ่อเกษม เขมโก มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ณ ดินแดนถิ่นล้านนา ทางภาคเหนือของประเทศไทย พระอริยสงฆ์ที่พวกเราทุกคนรู้จักชื่อเสียงคุณงามความดีของท่าน ก็คือครูบาศรีวิชัย สิริวิชโย พระอริยสงฆ์องค์แรกของภาคเหนือ ท่านเปรียบเสมือนประทีปดวงใหญ่ที่ส่องประกายธรรมไปทั่วทุกสารทิศ ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ประกอบคุณงามความดีไว้กับแผ่นดินนี้มากมาย ท่านจึงถูกจัดให้เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาวเหนือ ประวัติและเรื่องราวต่างๆของท่าน จึงถูกบันทึกเพื่อให้อนุชนชาวพุทธรุ่นหลัง ได้รับรู้ถึงในยุคปัจจุบัน ประวัติบางตอนของครูบาศรีวิชัยตอนหนึ่งกล่าวว่า ท่านครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้ว่าจะมีตนบุญมาเกิดที่ลำปาง ครั้งต่อมาครูบาศรีวิชัยได้มรณภาพไป โดยทิ้งคำพยากรณ์นี้ไว้ให้ชาวลำปางได้เฝ้ารอคอยการมาอุบัติของตนบุญที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้ จนเวลาล่วงเลยไปหลายสิบปีก็ยังไม่ปรากฏ แต่ชาวลำปางก็ยังเชื่อในคำพยากรณ์ของครูบาศรีวิชัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้มีครอบครัวเชื้อเจ้าผู้ครองนครลำปาง หรือคลางนครในอดีต หัวหน้าครอบครัวคือเจ้าหนูน้อยณลำปาง ภายหลังเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นมณีอรุณ รับราชการเป็นปลัดอำเภอ ภรรยาชื่อเจ้าแม่จ้อนณลำปาง ทั้งสองเป็นหลานของเจ้าพ่อบุญวาทย์ วงมานิต เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย ครอบครัวนี้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านท่าเก่าม่วง ริมแม่น้ำวัง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง อยู่กินกันมาอย่างมีความสุข ในที่สุดเจ้าแม่จ้อนได้ตั้งครรภ์ และพอถึงกำหนดคลอด ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับวันพุธ เดือนยี่ ปีชวด รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เจ้าแม่บัวจ้อนได้กำเนิดทารกเพศชายเป็นลูกคนแรกของครอบครัว ขณะนั้นไม่มีใครทราบกันเลย ตนบุญที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้นั้น ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว บิดามารดาก็ได้ตั้งชื่อทารกนั้นเกษมณลำปาง เพราะได้เกิดมาในเชื้อสายของเจ้าทางเหนือ จึงได้รับการยกย่องของคนทั่วไป ทุกคนต่างเรียกกันว่าเจ้าเกษมณลำปาง หลังจากได้คลอดบุตรมาได้ไม่กี่ปี เจ้าแม่บัวจ้อนได้ให้กำเนิดทารกอีกคน แต่เป็นเพศหญิง ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องของเจ้าเกษมสืบสายเลือด แต่ทว่าเจ้าแม่น้อยคนนี้วาสนาน้อย ได้เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก จึงไม่มีโอกาสได้รู้ว่าพี่ชายของเธอคือตนบุญที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้ ซึ่งชาวลำปางรอคอยเป็นสิบสิบปี เมื่อวัยเด็กเจ้าเกษมณลำปางเป็นคนมีลักษณะค่อนข้างเล็กบอบบาง ผิวขาวแต่ดูเข้มแข็ง คล่องแคล่ว และมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นเด็กที่ชอบซน คืออยากรู้อยากเห็น เมื่อถึงวัยเรียน เจ้าเกษมณลำปาง ได้รับการศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนบุญทวงศ์อนุกูล ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สมัยนั้นเปิดเรียนชั้นสูงสุดแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเท่านั้น เจ้าเกษมณลำปางได้ศึกษาจนจบชั้นสูงของโรงเรียน คือชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ขณะนั้นอายุได้ สิบเอ็ด ปี เมื่อออกจากโรงเรียนก็ไม่ได้เรียน อยู่บ้านสองปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด อายุขณะนั้นได้ สิบสาม ปี เจ้าเกษมณลำปางก็ได้มีโอกาสเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ โดยบรรพชาเป็นสามเณรเนื่องในโอกาสบรรพชาหน้าศพ บวชหน้าไฟ ของเจ้าอาวาสวัดป่าด่วน ครั้งบวชได้เพียงเจ็ดวันก็ลาสิกขาออกไป ต่อมาอีกสองปี ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ขณะนั้นมีอายุ สิบห้า ปี เจ้าเกษมณลำปางก็ได้มีโอกาสเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์อีกครั้งหนึ่ง โดยบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบุญยืน จังหวัดลำปาง เมื่อบรรพชาแล้วสามเณรเจ้าเกษมณลำปาง ก็ได้จำพรรษาศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดบุญยืนนั่นเอง สามเณรเจ้าเกษมณลำปาง เป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง เรียนทางด้านปริยัติศึกษาธรรมะ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็สามารถสอบนักธรรมชั้นโทได้ ครั้งมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ อายุครบที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้แล้ว สามเณรเจ้าเกษมณลำปางจึงได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ พัทธสีมาวัดบุญยืน โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมจันดานายก ฝาย เจ้าอาวาสวัดบุญญาวาสวิหาร ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดลำปางในขณะนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ พระเจ้าคุณท่านพระครูอุตรวงศ์ธาดา หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามครูบาปัญญาลิ้มทอง เจ้าอาวาสวัดหมื่นเทศ และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเมือง จังหวัดลำปางในขณะนั้น เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระเดชพระคุณท่าน พระธรรมจินดานายก อุ่นเรือนธรรมปัญโย เจ้าอาวาสวัดป่าดัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า เขมโก ซึ่งแปลว่า ผู้มีธรรมอันเกษม หลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว พระภิกษุเกษมเขมโก ก็ได้ศึกษาทางด้านภาษาบาลี ซึ่งเป็นการศึกษายติอีกแขนงหนึ่ง ที่สำนักวัดศรีล้อม สมัยนั้นก็มีอาจารย์หลายรูป เช่น มหาตาคำ มหามงคล เป็นครูสอน และยังได้ไปศึกษาที่สำนักวัดบุญญาวาสวิหาร ซึ่งมีพระมหามั่ว พรหมวงศ์ และพระมหาโกวิท โกวิทยาโน เป็นครูสอน ในเวลาเดียวกันนั้น พระภิกษุเจ้าเกษมเขมโก ก็ได้ไปศึกษาทางด้านปริยัติในแผนกนักธรรม ต่อที่สำนักวัดเชียงราย ครูผู้สอนคือ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพ วิสุทธิโสภณ เจ้าคณะจังหวัดลำปางสมัยนั้น ปรากฏว่าพระภิกษุเจ้าเกษมเขมโก ก็สามารถสอบนักธรรมชั้นเอกได้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วนทางด้านการศึกษาบาลีนั้น ท่านเรียนรู้จนสามารถเขียนและแปลได้เป็นเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ยอมสอบเอาวุธ จนครูบาอาจารย์ทุกองค์ ต่างเข้าใจว่าพระภิกษุเกษมเขมโก ไม่ต้องการมีสมณศักดิ์สูงๆ เรียนเพื่อจะนำเอาวิชาความรู้มาใช้ในการศึกษาค้นคว้า พระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเท่านั้น เมื่อสำเร็จทางด้านพระปริยัติธรรมพอสมควรแล้ว จนสามารถนำไปปฏิบัติได้โดยไม่หลงทาง ท่านจึงหันมาปฏิบัติต่อไปจนแตกฉาน แค่นั้นยังไม่พอ พระภิกษุเกษมเขมโก ได้สอดแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ และมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ จนกระทั่งได้ทราบข่าวภิกษุรูปหนึ่ง มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนากรรมฐาน ภิกษุรูปนี้คือครูบาแก่นสุมโน อดีตเจ้าวาดวัดประตูป่อง ครูบาแก่นสุมโน เป็นพระภิกษุสายวิปัสสนากรรมฐาน ถือธุดงค์เป็นวัตร หรือที่เรียกกันว่าพระป่า หรือภาษาทางการเรียกว่า พระภิกษุฝ่ายอรัญญาวาสี ตอนนั้นครูบาแก่นท่านได้ธุดงค์แสวงหาความวิเวกทั่วไป ยึดถือป่าเป็นที่บำเพ็ญเพียร นอกจากมีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนาแล้ว ท่านยังเก่งรอบรู้ในด้านพระธรรมวินัยอย่างแตกฉานอีกด้วย พระภิกษุเกษมเขมโก จึงเดินทางไปขอฝากตัวเป็นศิษย์และได้อธิบายความต้องการที่จะศึกษาในด้านวิปัสสนา ให้ครูบาแก่นฟัง ครูบาแก่นสุมโน เห็นความตั้งใจจริงของภิกษุเกษมเขมโก ท่านจึงรับไว้เป็นศิษย์และได้นำภิกษุเกษมออกท่องธุดงค์ไปแสวงหาความวิเวกและบำเพ็ญเพียรตามป่าลึกตามที่ภิกษุเกษมต้องการ จึงถือได้ว่าครูบาแก่นสุมโน รูปนี้เป็นพระอาจารย์ทางวิปัสสนากรรมฐานรูปแรกของพระภิกษุเกษมเขมโก ดังนั้นพระภิกษุเกษมเขมโก จึงได้เริ่มก้าวไปสัมผัสชีวิตของภิกษุฝ่ายอรัญญวาสี ประกอบกับจิตของท่านโน้มเอียงมาทางสายนี้อยู่แล้ว จึงไม่ใช่เป็นเรื่องลำบากสำหรับในการไปธุดงค์ กลับเป็นการพบความสงบสุขโดยแท้จริง กับความเงียบสงบซ้ำยังได้ดื่มด่ำกับรสพระธรรมอันบังเกิดท่ามกลางความวิเวก พระภิกษุเกษมเขมโก จึงมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง โดยมีครูบาแก่นแนะอุบายธรรมอย่างใกล้ชิด ระหว่างท่องธุดงค์แสวงหาความวิเวกในที่สงัดตามป่าเขาและป่าช้าต่างๆ การฉันอาหารในบาตรคืออาหารหวานคาวรวมกัน เรียกว่า ฉันเอกา ไม่ร่วมอาสนะกับพระภิกษุอื่น ฉันมื้อเดียว ช่วงบ่ายก็จะเดินจงกรมเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ พร้อมกำหนดจิตจนกระทั่งถึงเย็น เมื่อเสร็จจากการเดินจงกรมก็กลับมานั่งบำเพ็ญภาวนาต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงประมาณห้าทุ่ม เสร็จจากการบำเพ็ญภาวนาก็สวดมนต์ทำวัดเย็น ในตอนดึกก่อนจำวัดท่านก็ไม่นอนเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ท่านจะหมอบเท่านั้น และท่านจะทำเป็นกิจวัตร คือการกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย จนกระทั่งถึงช่วงเข้าพรรษาที่พระภิกษุจำเป็นต้องยุติการท่องธุดงค์ชั่วคราว ต้องอยู่กับที่ ณ ที่ใดที่หนึ่ง จะเป็นวัดอาราม หรือถือเอาป่าช้าเป็นวัด โดยกำหนดเขตเอาตามพุทธบัญญัติ ดังนั้นภิกษุเจ้าเกษมเขมโก จึงต้องแยกทางกับพระอาจารย์ คือครูบาแก่นสุมโน ตั้งแต่นั้นมาภิกษุเจ้าเกษมเขมโก กลับมาจำพรรษาที่วัดบุญยืนตามเดิม พอครบกำหนดออกพรรษา ภิกษุเกษมเขมโก ก็ติดตามพระอาจารย์ของท่านคือครูบาแก่นสุมโน ออกธุดงค์บำเพ็ญภาวนา ท่านถือปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมา ต่อมาเจ้าอธิการคำเหมย เจ้าอาวาสวัดบุญยืนถึงแก่มรณภาพลง ทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืนว่าง ทางคณะสงฆ์จึงต้องเลือกภิกษุที่มีคุณสมบัติมาปกครองดูแลวัด เพื่อเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อไป คณะสงฆ์จึงได้ประชุมกัน และต่างลงความเห็นพ้องต้องกัน ว่าควรเป็นภิกษุเกษมเขมโก เพราะเป็นพระที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ เมื่อท่านได้รับเลือกเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ท่านก็ไม่ยินดียินร้าย แต่ท่านก็ห่วงทางวัด เพราะท่านเคยจำพรรษาวัดนี้ ท่านก็เห็นว่าบัดนี้ทางวัดบุญยืนมีภารกิจต้องดูแล ก็ถือว่าเป็นภารกิจทางพระศาสนา เพราะท่านเองต้องการให้พระศาสนานี้ดำรงอยู่ จึงไม่อาจดูดายภารกิจนี้ได้ จึงยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ครูบาเจ้าเกษมเขมโก อยู่ในตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืนเรื่อยมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่านก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส ทำหนังสือลาออกกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณอินทราวิชาจารย์ ท่านเจ้าคุณอิน อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปาง แต่ก็ถูกท่านเจ้าคุณยับยั้งไว้ ครูบาเจ้าเกษมเขมโก จึงจำใจกลับไปเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืน อีกระยะหนึ่งนานถึงหกปี ท่านคิดว่าควรจะหาภิกษุที่มีคุณสมบัติมาแทนท่าน เพราะท่านอยากจะออกธุดงค์ ดังนั้นท่านจึงตัดสินใจสละตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืน โดยยื่นใบลาออกกับคณะสงฆ์ในเขตปกครอง ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงเดินทางไปลาออกกับเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งอยู่ที่วัดเชียงราย แต่ท่านเจ้าคณะจังหวัดก็ไม่อนุญาต เรื่องการลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสของครูบาเจ้าเกษมเขมโก นี้ดูค่อนข้างจะเป็นเรื่องแปลกพิสดาร แม้แต่การสละตำแหน่งลาภยศ ท่านยังต้องประสบกับอุปสรรคต่างๆนานา ไม่เหมือนกับพระองค์อื่นๆ ที่ฟันฝ่าเพื่อแสวงหาลาภยศ เมื่อท่านลาออกไม่สำเร็จประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก่อนเข้าพรรษาในปีนั้น หลวงพ่อก็หนีออกจากวัดบุญยืน ก่อนเข้าพรรษาเพียงวันเดียวโดยไม่มีใครรู้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นเข้าพรรษา หมู่ศรัทธาก็นำอาหารมาเตรียมถวายในวิหาร ทุกคนรอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นหลวงพ่อเกษม จึงเกิดความวุ่นวายเที่ยวตามหาตามกุฏิก็ไม่พบหลวงพ่อ พอมาที่ศาลาทุกคนเห็นกระดาษวางบนธรรมาสน์ เป็นข้อความที่หลวงพ่อเกษมเขียนลาคณะศรัทธาชาวบ้าน ยาวถึงสองหน้ากระดาษ ข้อความบางตอนที่จำได้ มีอยู่ว่า ทุกอย่างเราสอนดีแล้ว อย่าได้คิดไปตามเรา เพราะเราสละแล้วการเป็นเจ้าอาวาสเปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัว ต้องรับผิดชอบภาระหลายอย่าง ไม่เหมาะสมกับเรา เราต้องการความวิเวกจะไม่ขอกลับมาอีก แต่พวกชาวบ้านก็ไม่ละความพยายาม เพราะชาวบ้านเหล่านี้ศรัทธาในตัวหลวงพ่อ พอรู้ว่าหลวงพ่ออยู่ที่ไหน เมื่อรวมกันได้ สี่สิบถึงห้าสิบ คน ก็ออกเดินทางไปตามหาหลวงพ่อเกษม และไปพบหลวงพ่อที่ศาลาวังทาน หลวงพ่อเกษมได้ปฏิบัติธรรมที่นั่น พวกชาวบ้านได้อ้อนวอนหลวงพ่อ ขอให้กลับวัด บางคนร้องไห้เพราะศรัทธาในตัวหลวงพ่อมาก แต่หลวงพ่อเกษมท่านก็นิ่งไม่พูดไม่ตอบ จนพวกชาวบ้านต้องยอมแพ้ ตลอดพรรษาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงพ่อเกษมท่านก็อยู่ที่ศาลาวังทาน โดยไม่ยอมกลับวัดบุญยืน พวกชาวบ้านจึงพากันเข้าไปพบโยมแม่ของหลวงพ่อเกษม โยมแม่รักหลวงพ่อเกษมมาก เพราะท่านมีลูกชายคนเดียว จึงให้คนพาไปหาหลวงพ่อที่ศาลาวังแทน โดยมีเจ้าประเวศ ณ ลำปาง ตอนนั้นยังบวชเป็นสามเณรอยู่ โยมแม่ได้ขอร้องให้หลวงพ่อเกษมกลับวัด แต่หลวงพ่อกลับบอกโยมแม่ว่า แม่เฮาบ่เอาแล้ว เฮาบ่เหมาะสมกับวัด เฮาชอบความวิเวก เฮาขออยู่อย่างวิเวกต่อไป เฮาจะไปอยู่ที่ป่าเหี้ยว แม่อาง จนทำให้โยมแม่หมดปัญญา ไม่รู้จะขอร้องยังไง ผลสุดท้ายก็ต้องตามใจหลวงพ่อ วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อเกษมก็ออกจากศาลาวังทาน เดินทางไปถึงบ้านแม่อาง ด้วยเท้าเปล่าตั้งแต่เช้ามืด ไปถึงป่าเหี้ยวแม่อาง ก็ค่ำพอดี ฝ่ายโยมแม่พอกลับมาบ้านก็เกิดคิดถึงพระลูกชาย เพราะเกรงว่าพระลูกชายจะลำบาก จึงออกจากบ้านไปตามหาพระลูกชาย โดยมีคนติดตามไปด้วยชื่อโกเกต พงพันธ์ โยมแม่สั่งให้โกเกต ขนของสัมภาระเพื่อจะไปอยู่บนดอย ของที่เหลือในร้านเพชรพลอย แจกให้ชาวบ้านจนหมดเกลี้ยง ไม่เอาอะไรเลย นอกจากของใช้ที่จำเป็นบางอย่างเท่านั้น โกเกต พงพันธ์ ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิด ก็พาโยมแม่ไปส่งที่แม่อาง และชาวบ้านเห็นโยมแม่ของหลวงพ่อมา ก็สร้างกระท่อมอยู่ข้างวัดแม่อาง ส่วนหลวงพ่อเข้าบำเพ็ญภาวนาในป่าช้าบนดอยแม่อาง บำเพ็ญภาวนาบารมีวิปัสสนาปฏิบัติธรรมได้หนึ่งพรรษา ทิ้งให้โยมแม่ซึ่งอยู่กระท่อมตีนดอย ก็คิดถึงพระลูกชาย โยมแม่ก็ตามไปหาที่ป่าช้าข้างเนินดอย ก็มีชาวบ้านแถวนั้นอาสาสร้างกระต๊อบให้โยมแม่พักใกล้ๆ ที่หลวงพ่อปฏิบัติธรรม โยมแม่จ้อนได้พำนับที่ข้างเนินดอยได้พักหนึ่ง ก็ล้มป่วยลงด้วยโรคไข้ป่า ชาวบ้านก็ไปตามหมอทหารมาฉีดยารักษาให้ แต่โยมแม่ท่านมีสติที่เข้มแข็ง และยังสั่งเสียเณรเวทว่ามีเงินช่วยเฮ็ดบาตร ให้เก็บไว้ถ้าโยมแม่ตายให้เณรเวทไปบอกลุงมา เมื่อสั่งเสร็จโยมแม่ก็หลับตา เณรเวทก็ไปบอกหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อก็มา ท่านได้นั่งดูอาการของโยมแม่ ท่านนั่งสวดมนต์ เป็นที่น่าแปลกใจขณะที่ท่านพ่อสวดมนต์ มีผึ้งบินมาวนเวียน ตอมไปตอมมาสักครู่ใหญ่ๆ โยมแม่ก็ถอดจิตอย่างสงบ ในตาหลวงพ่อเกษมมีน้ำตาค่อยๆไหล ขณะที่ท่านแผ่บุญกุศลให้กับโยมแม่ ท่านยังเอ่ยว่า แหม เฮาว่า เฮาจะบ่ไห้แล้วนะ ศพของโยมแม่จ้อน มีเณรเวทและชาวบ้านได้ช่วยจัดการจนเสร็จพิธี ชาวบ้านช่วยเป็นเงินในสมัยนั้นได้เจ็ดร้อยบาทถือว่ามาก ศพของโยมแม่บัวจ้อน เผาที่ป่าช้าแม่อาง หลังจากที่เสร็จพิธีงานศพโยมแม่จ้อนแล้ว หลวงพ่อก็สั่งเณรเวทให้กลับไปเรียนธรรมที่วัดบุญยืน อยู่มาไม่นานหลวงพ่อก็จากป่าช้าแม่อาง กลับมาบำเพ็ญภาวนาที่ป่าช้าศาลาวังทาน อีกเพียงหนึ่งพรรษา ท่านก็เดินทางไปอยู่ที่ป่าช้านาป้อ และกลับมาอยู่ประตูม้า ซึ่งก็คือสุสานไตรลักษณ์ในปัจจุบัน หลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านได้ปฏิบัติธรรมจนเป็นพระที่ขาวสะอาด และเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นพระไม่ติดยึดใคร ต้องการอะไรขออะไร ไม่เคยปฏิเสธ จนสังขารของท่านดูแล้วไม่แข็งแรง แต่จิตของหลวงพ่อแข็งแรง และท้ายที่สุดหลวงพ่อเกษมเขมโก ได้ละสังขารจากไปอย่างสงบ ณ ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลศูนย์ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ของวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนสอง ปีกุล ยังความเศร้าโศกเสียใจมายังหมู่สานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเป็นยิ่งนัก สำหรับเรื่องราวที่จบไป นั้นก็คือ ประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโก มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ